รู้หรือไม่ว่าวันนี้คือวันที่ชาติจีนประกาศก่อตั้งประเทศใหม่ และก้าวขึ้นเป็นขั้วอำนาจสำคัญในเวทีโลก วันที่ หนึ่ง ตุลาคม คศ หนึ่งเก้าสี่เก้า ที่จัตุรัสเทียนอันเหมินกรุงปักกิ่ง เหมาเจ๋อตง ผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์จีน ก้าวขึ้นแท่นประกาศด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า The People's Republic of China has been founded. เสียงประกาศนั้นไม่ได้สะท้อนแค่แผ่นดินจีน แต่ยังสั่นสะเทือนการเมืองโลกทั้งใบ เบื้องหลังวันนี้คือสงครามกลางเมืองที่ยืดเยื้อมานาน ระหว่างพรรคคอมมิวนิสต์กับพรรคชาตินิยมก๊กมินตั๋ง ภายหลังสงครามโลกครั้งที่สอง จีนถูกฉีกขาดเป็นเสี่ยงๆ เจียงไคเชกนำก๊กมินตั๋งพยายามรักษาอำนาจ แต่กองทัพแดงของเหมาเจ๋อตงค่อยๆ รุกคืบ ใช้สงครามกองโจร และได้รับแรงสนับสนุนจากชาวนาและชนชั้นล่างทั่วประเทศ ปี หนึ่งเก้าสี่เก้า กองทัพคอมมิวนิสต์ควบคุมเมืองใหญ่เกือบทั้งหมด ก๊กมินตั๋งล่าถอยไปไต้หวัน และจีนแผ่นดินใหญ่ก็เปลี่ยนผ่านสู่ระบอบใหม่ในชั่วพริบตา เหมาเจ๋อตงยืนประกาศที่เทียนอันเหมินว่า สาธารณรัฐประชาชนจีนได้ก่อตั้งขึ้นแล้ว พร้อมธงแดงดาวห้าดวงโบกสะบัดเหนือปักกิ่ง ผลสะเทือนต่อโลกนั้นรุนแรงทันที จีนแผ่นดินใหญ่กลายเป็นมหาอำนาจคอมมิวนิสต์ที่จับมือกับสหภาพโซเวียต ขณะที่สหรัฐอเมริกากับพันธมิตรตะวันตกต้องเผชิญกับสมรภูมิใหม่ในสงครามเย็น โลกแบ่งขั้วการเมืองชัดเจนขึ้น ฝ่ายประชาธิปไตยเสรีนิยม และฝ่ายคอมมิวนิสต์ จากจุดเริ่มต้นที่ยากจนแตกสลาย จีนค่อยๆพัฒนาจนทุกวันนี้กลายเป็นหนึ่งในมหาอำนาจเศรษฐกิจและการเมืองที่ทรงอิทธิพลที่สุดของโลก และทั้งหมดเริ่มจากวันที่ หนึ่ง ตุลาคม คศ หนึ่งเก้าสี่เก้า นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ในประวัติศาสตร์ On this day in history.